พระรถเมรี เมื่อรักข้ามเผ่าพันธุ์ต้องแลกด้วยหัวใจ และน้ำตาไม่ใช่แค่ของผู้หญิง หรือจะเรียกสั้นๆว่า เสือจริงจังกับยักษ์จริงใจ บทนำจากดินแดนมนุษย์สู่ความรักบนเขายักษ์ เรื่องนี้spin-off จากนาง สิบสอง เพราะพระรถเสนลูกของนางมณีมาลา โตขึ้นเป็นหนุ่มหล่อ มีจิตใจกล้าแกร่ง และรักความยุติธรรมสุดๆ พระเอกคนนี้ไม่ได้ถือกำเนิดมาด้วยอภิสิทธิ์ แต่โตมาจากความอดทนของแม่ ที่เคยถูกกลั่นแกล้งจนเกือบตาย จุดเปลี่ยนเกิดขึ้น เมื่อพระรถเสนออกเดินทาง และถูกจับตัวไปยังแดนยักษ์ โดยนางยักษ์สาว ชื่อนางเมรี ตอนที่หนึ่ง ความรักที่เริ่มจากความบังเอิญ แต่ลึกกว่าคำว่าชอบ นางเมรีเป็นธิดายักษ์ มีพลังเวท มีรูปร่างสูงใหญ่ และบุคลิกเหมือนแม่เสือสาว แต่ข้างในเธอกลับมีหัวใจของเด็กหญิงที่เหงา และไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาใกล้ เมื่อจับตัวพระรถเสนมาเธอควรจะสั่งฆ่า หรือสะกดใจ แต่กลับตกหลุมรัก โอเค มันอาจดู toxic นิด ๆ ในช่วงแรก จับเขามาแล้วรักอะนะ แต่เรื่องนี้มันซึ้งตรงที่ ยักษ์สาวเลือกจะเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้รักใครสักคนได้ แบบไม่ต้องบังคับเขา นางเมรีค่อยๆพิสูจน์ตัวเอง แม้จะรู้ว่าความรักของเธออาจไม่มีวันสมหวัง ตอนที่สอง เมื่อคนสองคนรักกัน แต่โลกทั้งใบไม่เห็นด้วย พระรถเสนเป็นมนุษย์ นางเมรีเป็นยักษ์ ทั้งโลกของเขาและเธอต่างกันขนาดดวงจันทร์กับทะเล แต่พวกเขากลับเข้าใจกัน แบบที่แม้แต่มนุษย์ด้วยกันยังเข้าใจกันไม่ได้ ใครว่าเผ่าพันธุ์เป็นกำแพง ถ้าใจตรงกัน แค่จับมือก็พอ แต่แน่นอนความรักในโลกความจริงมันไม่ง่าย พระรถเสนต้องกลับไปยังโลกมนุษย์ เพื่อรับหน้าที่กษัตริย์ และนางเมรีก็เลือกที่จะไม่รั้งเขาไว้ ตอนที่ สาม การเสียสละของยักษ์ที่บางคนไม่รู้ แต่คนดูน้ำตาซึม นางเมรีเลือกกลับเขายักษ์ เงียบๆ ไม่โวยวาย ไม่ร้องขอ แต่ก่อนจาก เธอได้ทิ้งคำพูดหนึ่งไว้ รักใครไม่จำเป็นต้องได้เขามาอยู่ข้างกาย แค่ได้รู้ว่า เขาไปต่อได้ หัวใจก็พอแล้ว โห น้ำตาซึมแบบไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ นี่แหละคือความรักที่โตพอจะไม่เป็นเจ้าของ แต่พร้อมส่งให้เขาไปมีอนาคต ตอนที่ สี่ การคิดถึงที่ไม่เคยพูด แต่ยังอยู่ทุกครั้งที่พระอาทิตย์ตก พระรถเสนกลับมารับตำแหน่งราชาผู้ที่เป็นที่รักของประชาชน แต่ในใจเขาก็รู้ว่า เขาไม่ได้ลืมเมรี เขาอาจไม่พูด แต่ทุกการมองฟ้า ทุกลมเย็นจากภูเขา มันทำให้เขานึกถึงใครสักคนที่เคยกุมมือเขาไว้ ในวันที่เขาไม่มีใคร และใช่ครับ สุดท้ายเขาเลือกกลับไปหานางเมรี แม้จะต้องต่อสู้กับโลก กับคน กับความเชื่อ แต่ก็เพื่อจะได้รักโดยไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป วรรคทองจากเรื่องนี้ จะเป็นยักษ์หรือคนก็ล้วนเจ็บได้เหมือนกัน ความรักไม่มีเผ่าพันธุ์ มีแค่หัวใจที่ต้องกล้าพอจะยอมรับกันจริงๆ ข้อคิดร่วมสมัยจากพระรถเมรี คนที่ดูแข็งนอก อาจอ่อนโยนในแบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน รักที่แท้ ไม่ต้องแสดงออกให้โลกรู้ ขอแค่ไม่ทำร้ายกันก็พอ บางครั้งคนที่เราหัวเราะใส่ เขากลับเป็นคนที่พร้อมยืนเคียงข้างเรามากกว่าคนสวยในฝัน อย่าตัดสินใครจากภายนอก เพราะคนที่ถูกเรียกว่ายักษ์ อาจมีหัวใจที่นุ่มที่สุด ทั้งหมดนี่ยังเป็นแค่บางส่วนของเรื่องเท่านั้นครับ ในหนังสือเต็มๆ พระรถเมรี ยังมีบทกลอนเพราะๆ ฉากซึ้งที่สะเทือนใจ และปรัชญาความรักแบบไทยๆ ที่คลาสสิกสุดๆ ลองหาฉบับพิมพ์ใหม่มาอ่าน คุณจะหลงรักนางเมรีไม่แพ้พระรถเสนเลยครับ สรุปแบบรักจริงไม่จกตา เธออาจไม่สวยเหมือนนางในฝัน แต่ถ้าเธออยู่ข้างฉันในวันที่โลกเหวี่ยงใส่ แค่นี้ก็เกินพอแล้ว ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ